นงนภัสนะครับ อ่า เราเราอยากได้อะไร รถจักรยานหนูสองคันแล้วนะ จักรยานสองคัน ถ้าเกิดสมมุติว่าได้ได้มาน้อยเราเป็นสมบัติของโรงเรียนแล้วก็ผลัดกันปั่นได้ไหม ได้ใช่ไหม ได้ใช่ไหม คือเป็นของส่วนกลางแล้วผลัดกันนะนะเปลี่ยนกันสมมุติอ่ะวันนี้คนนี้วันนี้ เปลี่ยนกันใช้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหมได้เนาะขอให้ขอขอขอให้มีจักรยานเนาะ โอเค แล้วขออะไรแทนเพื่อนๆบ้างปสามเยอะไหมปสามเยอะไหมยกมือปสาม โอ้ทำไมผู้ชายเยอะกว่า ผู้หญิงมีมีกี่คนปสามมีกี่คน มีสองคน โอ้แจ๋ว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  แสดงว่าเราคุม ได้หมดเลย <laughs> คุมหมดเลย เออ โอเค เดี๋ยวยังไงวันเด็กเดี๋ยวเจอกันเนาะหรือว่าจะได้มาหรือเปล่า เดี๋ยวลุงทีต้องไปขอทางนู้นก่อนเพราะเพราะลุงทีไม่มีตังค์ไงไม่มีตังค์ต้องไปขอเขาก่อน ต้องไปต้องต้องไปเอาเสียงเราไปไปเปิดให้เขาฟัง เผื่อมีคนที่เขามีเงินเยอะๆเขาอยากจะให้เรามาแล้วก็เขาจะฝากมานะ ถ้าถ้าถ้าไม่ได้มาไม่ว่ากันนะ <laughs> โอเค